ตื่นเช้าเรารีบแต่งตัวอุปกรณ์ต้องชัวร์ก่อนออกเดินทาง
หาที่จอดก่อนครับ
รีบเดินละตั้งแต่รุ่งสางรีบเดินละตั้งแต่รุ่งสางละไม้สองข้างทางละยื้อแย่งแข่ง
บรรยากาศริมบ่อนี่เช้านี้ครับ สมาชิกเพียบเลยครับ นี่
อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างอย่ามุกไง อยู่ข้างล่างอย่ามุกเลย
รอเวลาครับ9 โมงเช้าตรงบ่อยพร้อมกัน
มานั่งเจอตรงนี้นี่ตรงนี้
ลอง
มา
โอ้ยเดี๋ยว
รวมใจผูกพันรักใครรวมใจกลมเกลียว รวมใจรวมเป็นหนึ่งเดียว
ตักไม่ได้คนหนัง
รวมใจ รวมเป็นหนึ่งเดียว
ไปตักนี่ครับตักเดียว
เหนียวในรักสัมพันธ์เพื่อความแน่นเหนียวในรักสัมพันธ์
เดี๋ยวเราตัก นั่นหน้าตาบอลเดียว นี่ได้ผมไม่อดตกละมั้ง
ได้อยู่แล้ว
ลุกลุก
มานี่ผมไม่เคยตกบ่อเลยนะ
สนุกสนุก
ผมส่วนมากก็ลงเรือกันอย่างเดียว โอ้ดีกว่าเรือ
นี่ครับเจ้าของบ่อ
ดีกว่าเรือ ใจเย็น
นะ จัดตักตัวก่อนนะเดี๋ยวนวดมันก่อน
เป็นอยากกินร้อยมาก่อนมาตกเบ็ดเป็นนายเนยมา
นวด นวดมันก่อนผมอะ
นี่
สู้นะ
กำลังใจผมมี
สู้นะ นวดมันก่อน นี่พี่เลี้ยงกันยังเห็นไหมนี่พี่เลี้ยงอยู่เขนไว้นี่นี่นี่ พี่เลี้ยงปลอมมึงไม่ได้กันรู้ไป เสียชื่อทีนี้อายกูมันเอ็นตาย
มีไม้บางเลยผมไปตกแล้วไม่เคยได้
ลุงเลยลุง
แค่เต้น แค่นี้เต้น
นี่ไปนี่ผมบอกเลยว่าไปนี่เดี๋ยว เอาลูก เดือดร้อนได้เลยเอาลูกมาแล้วลูกมาแล้วลูก
เต้นนู้ แค่
แล้วไปยืนข้างคุณ
ไอ้บุ๊กมาตักนี่เว้ยมาบิดเดตักเอ้ย บอกแล้วรู้แล้ว
เอาละครับ
นุ้ยมาแกได้แล้วนุ้ย
น้ำเดือดครับ น้ำเดือดครับเอาแล้วเอาแล้วเต้นแก่ๆเต้นแก่ๆนั่นเต้นนั่น
เอากินอะไรไหมเอา แก่ๆไว้นะ
นี่ นี่ตรงนี้ นี่
นี่จะไปนี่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 
ตรงนั้นโยนไปแก่ๆไม่ต้องตี
โยนไปด้วยนะ
อุ้ย
เด็กเนี่ยโยนไปไว้นู้น นี่ก็โยนไปไว้นี่บุเรเขาได้จริง
เนี่ยมันยุคว่านี่ไม่
ทีตรงนั้น
ป้านที่
ไม่ มันลงกว่าพันนะ
เสียงปลาเราฮุบเหยื่อริมหนองสายตาจ้องมองแล้วส่งเหยื่อออกไป กระตุกสายเหยื่อล่อปลาไหล กระตุกสายเหยื่อล่อปลาไหลไม่นาน
มันลงกว่าพันโดนไปตรงนั้นนะ
นู่นนี่
เท่าไรปลาฮุบเหยื่อทันที
เออไปนั่นแหละโอเค
อ้าวเฮ เฮเฮอย่างนี้ต้องเฮส่งเสียงดังหน่อย สาใจที่ทนรอคอยสาใจและที่ทนรอคอยและจึงค่อยๆสู่แข่งปลาและจึงค่อยๆสู่แข่งปลา
เอาละครับ เอาละครับ
ตกเย็นมารวมสังสรรค์เหนื่อยมาทั้งวันได้พักผ่อนกายาคุยกันและได้ปลาทั่วหน้า คุยกันและได้ปลาทั่วหน้าใครไม่ได้ปลา เจ๊ก
โอ้ยชนเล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 ย
มารวมและมารวมดวงใจผูกพันรักใครร่วมใจกลมเกลียว
เอาผ้ากันนั้นมาที่ผ้ากันนั้นมา
รวมใจรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมใจรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อความแน่นเหนียวในรักสัมพันธ์เพื่อความแน่นเหนียวใน
เอาไว้ล่างเลย
เอาครับช่วงเวลาน้ำเดือดครับเอาเลยครับ
รักสัมพันธ์
โอ้โห เอาเลยครับเอาเลยครับ ปลาบินครับปลาบิน
คนก็ที่บินไม่
ใช่ใช่ เอาครับเอาครับ
มุกมาไฟนี่ละมุกมาไฟนี่ละ
โอ้ย
ต้นก็แล้วลงไปใหญ่เกิน
อืม
เดือดอยู่ ยังเดือดอยู่
เห็นไหมมีด
ครับมีดชกลาวตัวเดียว
แล้ว
โอ้ยรู้เตือนมันเลย นี่ก่อนนี่เลยบังเอ้ย
ได้แล้วไหม
โอ้โห
เออทางเฮียจิกมันจะได้จมไหมเต้ลงเปลี่ยนลาไหมเปลี่ยนลาเปลี่ยนลาไปเร็ว
ไปได้เลยไม่ได้ปิดหน้าหรอกมุนกันปะนั้น
หมดเวลาช่วงน้ำเดือดแล้วครับ พอหมดเวลาช่วงน้ำเดือด ปลาก็ไม่กินแล้วครับ ทีนี้ก็ปลากระจาย คนก็กระจาย ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ตอนนี้รอเหยื่อสดช่วงบ่าย โอเคครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม จะคุ้มไหมวันนี้ อย่าพูดเรื่องคุ้มไม่คุ้มครับ ดีแล้วที่ได้แต้มหนึ่ง
หลักไปเทียบเป็นนั่นเลย
เออเดี๋ยวปกเยื่อไปก็ไปร่มมังไม้วังนี้ เช้าวันอังคาร นะ อ๋อเดี๋ยววันกัน หัวเช้าครับผม สักตี 8ครับตี 7 ครึ่ง ครับ บัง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 ของบังนะ
ปิดนรกก่อนปิดนรกก่อน
เลื่อน
รอก่อนปิดนรกก่อนปิดนรกก่อน ปิดนรกก่อน
บังมาตานี้
ไม่
มาตานี้บังบังมันมาตายเดี๋ยวตาย อ๋ออยู่บน
พุ่งพุ่ง
ลุดอย่างนะ
รุดเลย รุดเลย เดี๋ยวลืม ไป เข้าไป
บรรยากาศไม่ดีอะ ไม่มีปลาเลย
นู่นควันหัวขึ้นหลัง
ปลามันแตก
แตกคุ้งเลยจ้ะ เราช่วย
สนุกสนานรื่นเริงสดใส เอาไว้ทริปใหม่เจอกันอีกหน
คืนเบ็ดเลยครับ
ใกล้ไกลเราไม่เคยบ่น ใกล้ไกลเราไม่เคยบ่น เพราะทุกทุกคนนั้นรักการตกปลา เพราะทุกทุกคนนั้นรักการตกปลา ก็ทุกทุกคนนั้นรักการตกปลา
สู้ครับ สู้
นะครับ นะฮะ มอบให้แด่นักตกปลาทุกคนของเรานะครับนะฮะ หลายๆ ทีมที่มาเจอกันวันนี้ก็หลายปีนะครับ ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ เพราะว่าห่างหายไปด้วยภารกิจบางอย่าง วันนี้กลับมาดีใจนะครับ ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ ท่าน หลายๆ คน แล้วก็โดยเฉพาะตากล้องนะครับ ขอบคุณอาจารย์โก้นะครับนะฮะ ปีนี้ก็เริ่มจะคุยไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่าเรียนต่อโทต่อเอกจะเป็นดอนไปแล้วนะครับนะฮะ จากคนปกติ